การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าเขียวขจีมีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าต่ายตื่นตูมเจ้าต่ายตัวเล็กมีหูยาวสีขาวสะอาดและมีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความฝันฉันอยากบินได้เหมือนนกเจ้าต่ายพูดกับตัวเองทุกวันเมื่อมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นนกน้อยบินวนในสายลม เพื่อนๆในป่าต่างหัวเราะกับความคิดของเจ้าต่ายกระต่ายจะบินได้ยังไงล่ะเจ้าเต่าตุ่นทุยพูดพลางหัวเราะใช่หัดกระโดดให้สูงก่อนเถอะนกกระจอกจ้อยเสริม แต่เจ้าต่ายไม่สนใจคำพูดของใครมันมุ่งมั่นจะทำตามความฝันวันหนึ่งมันตัดสินใจไปหาพี่ช่างหมีผู้เป็นนักประดิษฐ์ประจำป่าพี่หมีช่วยทำให้ฉันบินได้ทีเถอะต่ายพูดด้วยดวงตาเป็นประกายพี่หมีหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าเจ้าอยากบินจริงๆงั้นรอก่อนพี่จะช่วยหลายวันผ่านไปพี่หมีทำงานหนักจนในที่สุดก็สร้างปีกวิเศษขึ้นมาปีกนั้นทำจากไม้ไผ่และใบไม้ที่แข็งแรงเมื่อปีกเสร็จสมบูรณ์เจ้าต่ายสวมปีกแล้วปีนขึ้นไปบนเนินสูงสุดในป่า พร้อมนะพี่หมีตะโกนเจ้าต่ายพยักหน้าก่อนกระโดดออกไปจากเนิน ลมพัดแรงและเจ้าต่ายลอยตัวขึ้นไปบนอากาศฉันบินได้ ฉันบินได้เจ้าต่ายร้องเสียงดังด้วยความดีใจแม้จะบินได้ไม่นานและต้องลงมาพักเป็นระยะแต่เจ้าต่ายก็ได้สัมผัสกับความฝันที่เป็นจริง มันรู้ว่าความพยายามและความเชื่อในตัวเองทำให้มันบินได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้าต่ายกลายเป็นแรงบันดาลใจให้สัตว์ตัวอื่นๆทุกตัวในป่าทุกคนเริ่มเชื่อมั่นว่า ไม่มีความฝันใดใหญ่เกินไป ถ้าเรามีความพยายามนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหยุดที่จะฝันและลงมือทำแม้จะดูเป็นไปไม่ได้ในสายตาคนอื่นก็ตาม